นี่เราก็ถึงสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจส่งมอบรถให้ลูกค้าที่จังหวัดหนองคาย เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยจังหวัดระยอง ลุย อันดับแรกเลยต้องขอขอบคุณพี่ตุ้มด้วยซื้อออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยเห็นรถเลยสักครั้งเดียว พี่ตุ้มจะต้องไว้ใจผมขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันนะครับ พี่ตุ้มเห็นรถวันแรกวันนี้ จะยิ้มกว้างขนาดไหนไปกันเลย อดใจไม่ไหวจริงๆนะครับ เดี๋ยวขออธิบายถึง feeling รถคันนี้หน่อย ถึงแม้จะเป็นช่วงการทดสอบระยะสั้นๆ แต่ความรู้สึกสัมผัสได้เลยว่ารถคันนี้ อัตราเร่งดีมาก เครื่องแน่นเกียร์เปลี่ยนชิด smooth สุดช่วงล่างนี่อย่างเกาะ มีช่วงจังหวะหนึ่งผมใช้เบรกกระทันหันเอาอยู่เลยทีเดียว ผมบอกได้เลยว่าพี่ตุ้มที่รอที่ปลายทางคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน confirm คุ้มค่าแห่งการรอคอยดูสีสัน เป็นไง เป็นไง ดูยางเนี่ยผมบอกแล้วคันนี้เห็นไหมยางใหม่ ฉ่ำเลยดูแค่นี้ก็รู้แล้ว สีเพิ่งออกจากอู่ไม่มีริ้วรอยอยู่แล้ว เนียนกิ๊กคันนี้ให้เขาขี่มาเจอที่สุวรรณภูมิไงบอยก็นั่งเครื่องมาลงสุวรรณภูมิแล้วก็มาหาพี่ตุ้มลองดูนะ อันนี้เบรกมือ อันนี้ก็กระจกปรับพับอย่างนี้นะ อันนี้ถ้าเกิดเวลาเราขับเนี่ยเราเหยียบเบรกอยู่แล้วมันดับตอนรถติดเนี่ยให้เราปิดได้ถ้าเราไม่ชอบปิดตัวนี้ จอมีเนมีกล้องมองหลังเรียบร้อย cruise control มีสนุกคันนี้ขับแล้วสนุกแน่นอนเนี่ยเบาะปรับไฟฟ้า ถ้าพี่ตุ้มไม่เข้าใจพี่ตุ้มก็โทรสอบถามบอยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอเค
ดีไหม
งั้นเดี๋ยวโทรไปตอนตีสาม
เดี๋ยวบอยก็จะโอนสายไปให้พี่บอยรับนู่นเลย <laughs> อันนี้ด้านหลังพี่ตุ้มนี่เวลาเวลาขนของอ่ะเวลาพี่ตุ้มขนข้าวขนแกงไปอ่ะพับอย่างนี้นะ ดีไหม
ถือถือให้พี่
ดีไหมดีไหม
โอเค
อ่า body รับประกันไม่มีชน ไม่มีความไม่มีน้ำท่วมเครื่องเกียร์รับประกันให้พี่ตุ้มปีหนึ่งหมื่นโล ไม่ต้องห่วงไว้วางใจได้ มีปัญหาโทรติดตลอด ไม่มีปิดเบอร์หนีแน่นอน <laughs> ดูแล
โอเค โอเค
ให้ให้พี่ตุ้มตลอดหนึ่งปีหนึ่งหมื่นโลเลย ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรพี่ตุ้มก็โทรหาได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ
โอเคครับ
พรุ่งนี้เดี๋ยวลอง test แล้วขับดูอีกทีหนึ่งถ้ามีปัญหาอะไรที่เจอหลังจากนี้ไปก็โทรแจ้งกันเลยเดี๋ยวว่า support ให้นะครับ สรุปรับไหมครับ
มาถึงขนาดนี้แล้วจะรับไหมนะ
รับไหมล่ะครับ
รับสิ
ขอบคุณครับ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปนะหน้ารถนะพี่ตุ้มหนึ่งสองโอเค ก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าเชื่อไหมว่าพี่ตุ้มเห็นรถวันแรกวันนี้นะครับ ก็ยังไม่ดูไม่ตรวจสอบเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ผมรับประกันให้นะครับ ไม่ได้พูดแค่ลมปากด้วยลงในสัญญาซื้อขาย แล้วก็มีใบคู่มือรับประกันให้ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดอยากรถบ้านดีๆนะครับ ต้องที่นี่รถบ้าน Market-boyza ขอบคุณครับ